อีกท่านต่อไปเนาะค่ะเนาะก็คือคุณแม่หนูพินของเฮาเนาะค่ะเราได้ใส่ผลิตภัณฑ์ของเฮามาโดนแล้วล่ะแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณเราหลายๆเนาะค่ะเนาะที่เราเป็นเจ้าของสถานที่แล้วก็คุณพี่จิ๋วน้ำเนาะค่ะวันนี้เราได้เป็นเจ้าของสถานที่ให้เฮามาจัดอบรมอยู่นี่เนาะค่ะเนาะอ่าลำดับต่อไปก็ขอเรียนเชิญคุณแม่เนาะค่ะมาเว้าสู่หมู่ฟังแน่ว่าเป็นหยังจังไดมากินสมุนไพรเนาะค่ะกินแล้วมันเป็นจังไดค่ะเรียนเชิญค่ะ
ว่าโลดจ้ะ
จ้า
กินแล้วเป็นยังไง
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่มานั่งอยู่นี่ทุกคนค่ะผู้มีเกียรติทั้งหลาย
แต่ตะกี้แม่ก็แข็งแรงดีอยู่
โอ้พอดีมาประสบอุบัติเหตุตั้งแต่ปีหกศูนย์ ฮอดฮอดเดี๋ยวนี้ก็หกปีแล้ว นอนติดเตียงอยู่สองปี ปาเป็นสิบ่ยัง <laughs> หมอมาล้างแผลล้างหยังอยู่เท่าเดี๋ยวนี้มันยังบ่ทันติดดีได้เนี่ยหกปีเนี่ย
ใส่ถุงเท้าอะไร
บัดนี้พอดีมี ลูกสาวไปเฮ็ดอันนี้ล่ะ ก็เลย
แข็งแรงขึ้นหลาย ก็เลยมากิน
กินแล้ว กินแล้วดีว่ามันกิน ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเด้แปดสิบขวดอยู่เด้นี่ เออกินเนี่ย มีโรคหลายอย่างโรคเบาหวานโรคหอบหืด มะเร็งปากมดลูกก็ใส่ยาอีหยังก็ใส่มาแล้ว เออขี้มองแล้วก็แล้วแล้วก็ใช้แสง อีก เอออันนี้ก็ ลำไส้ เคยซ้องกล้องทั้งปากซีดสามเทียเด็กเป็นโรงพยาบาล เขาก็ยาไม่กินกับกินควบกันก็แบบนี้ล่ะ
ยายเจ็บหลาย
โอ้ยหมอหมอว่า สิซ่องให้อีกบ่บ่บ่ฉันมาเอาดอกหมอ <laughs> ขอโทษทั้งพี่ก็ได้ซองสองเทียลำไส้ กินยามาตลอดแล้วก็พร้อมยาตัวนี้ มามันสิบ่มีอายุฮอดหกสิบดอก แม่สิได้บ่เงินผู้เฒ่าแม่ว่า <laughs> เอาไปเอามาก็ได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็เจ็ดสิบสองแล้วค่ะย่างเจ็ดสิบสามแล้ว <laughs> นั่นล่ะค่ะผู้เชื่อว่ามันดีคือเก่าระบบขับถ่ายก็ดี แต่ตะกี้มันที่เป็นเวลาสิบ สี่หามือก็บ่ไปห้องน้ำเท่านึงได้บ่ปวดเท่านึง
คุณแม่
แล้วนี่
ให้ถามแม่เป็นเบาหวานในกินควบคู่กับตัวนี้บ่
กินค่ะกินซุมื้อ แล้วก็
เพราะว่าข่อย
มีเห็นมันก็กินหลายอย่างตะกี้มีมีลมพิษ เวลาหนาหนาวสิเขาไปจับผาที่ซักมันจะมีเครื่องเนาะสมัยตะกี้ จุ่มจุ่มมือหอดใส่มันได้ขืนหอดหันจุ่ม มันได้เกี่ยวว่ามันเศร้าย้ำหยังย้อนหยังมันเศร้าแล้ว อันรายการน่ะนะ <laughs> รายการพื้นน่ะนะ นั่นละว่ามันดีเติบอยู่
กองกองมาดิ
อันนี้ขาเนี่ยขานี่ก็ได้ใส่เล็กดามได้มันหักประสบอุบัติเหตุแขนนี่ก็ได้ใส่นี่ <laughs> เออเดี๋ยว ก็รู้สึกว่ามันดีอยู่ผู้ใดอยากเอาไปกินก็ไปกินได้อค่ะเด้ออีพ่อใหญ่สูกินไปตลอดเด้อเจ้าอ่ะ เจ้าจะได้ไปขายกระติบก็ขายนั่น เออซื้อซื้อกินโลดคุณพ่อเอ้ยผู้ใดอีพ่อยี่ซี่มันเนี่ยกินเป็นประจำเด้อ เนี่ยของฉันเบิดแปดสิบขวดแล้วเนี่ย แล้วก็กินกินเป็นประจำ
แม่เขาดีมากเลย
การขับถ่ายนี่ดีมากเลย ฮอดตีห้าเนี่ยสิหูสึกเลยเนี่ยอยากเข้าห้องน้ำโลด
อ๋อแปลว่าแข็งแรง
เออตะกี้ โอ้ยตะกี้ได้เอายาถ่ายเอายาอย่างมันระบายออกตัว
สิบโมงยังว่าท่านตื่น
เออ
จะว่าลูกดองว่าเป็นอะไรถึงนอนจังเลย
<laughs>
แม่นอนทำไม
เออมันนอนบ่ได้แล้วมันอยากเข้าห้องน้ำ ที่จริงมันบ่อยากนอนมันบ่อยากตื่นดอกเพราะว่ามันอยากนอนต่อวันนี้มันอยากเข้าห้องน้ำมันก็ลุกตัว เอออีแม่ซิมก็ไปกินโลดคันบ่ดีน่ะร่างกายน่ะ
ลูกแล้วหนึ่งเขาก็
บ่หนึ่งแล้วลุกแล้วแม่เขามีหน้าที่หนึ่งเขาไปเขาตัว <laughs> แม่มีหน้าที่เขาหนึ่งเขาแล้วก็ไปเฮ็ดกับเขาเขากิน นี่แต่แม่ดิล่ะเฮ็ดกับเขาเขากินน่ะนะเออ เออ เออเฮ็ดกับเขาให้ลูกให้เต้ากินแล้วก็เฮ็ดไปวัดไปเพนไปหยังแต่งให้ลูกไป นั่นนี่บักบักมันไปแล้วมันไปเอาไปไว้วัดแล้วมันสิเลยไปทอดกฐิน บ้านนาแพง มันเป็นคนสายบุญแบบนั้นลูกชายหลานเออ โอ๊ยตอนประสบเหตุนั่นบ่ว่าสิหยังดอกผู้ใดมาเบิ่งนั่น
แม่นเนาะบุญหลาย
เออ
แต่หมอรักษาเขาว่าเราสิเป็นหยัง
เออเป็นเป็นบุญหลายเขาบ่ทันเหมือนกรรมบ่ <laughs> คนนี้ยังสงสัยอยู่คือว่าท่านเบิดกรรม เออนั่นล่ะแต่อันบ่มีหยังดอกค่ะมีแค่นี้ล่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ยืนยืนก็ยืนได้โดนก็เก้าเด้จ้า ย่างได้สบายแต่ก่อนหน้านี้เนาะเราว่าเวลาหน้าหนาวเนี่ยเราสิปวดเข้าไปฮอดในกระดูกเย็นจ้อยๆ
เพราะว่ามัน
แต่พอเราได้กินอันนี้นี่เราก็นอนได้นอนหลับเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ผู้มาแนะนำเนาะผู้หนูนี่ล่ะเป็นผู้เอามาบอกพี่บอกน้องแถวๆบ้านเฮาเพราะว่าตะกี้หนูอยู่ขอนแก่น ค่ะอยู่ขอนแก่นก็ทดลองกับเจ้าของก็ดีแล้วบัดนี้ก็เออพ่อแม่อยู่บ้านก็มีแต่ผู้ป่วยเนาะผู้เฒ่าเนาะคุณตาเราก็เป็นความเอ่อความดันเบาหวานยามไปวัดนี่เราได้ใส่แพมเพิร์สเด้ตะเกียเพราะว่าเราบางบางเทื่อสวดมนต์ยาวๆจังซี่เนาะเราเราสิลุกบ่ทันจังซี่ค่ะก็ได้ใส่แพมเพิร์สให้เรายามมื้อคืนก็ลุกเหี่ยวห้าเที่ยหกเที่ยจักว่าสิได้นอนยามใดก็พอเอาอันนี้มาให้กินก็ดีขึ้นทุกอย่างค่ะเดี๋ยวนี้เราก็แข็งแรงก็ไปนาเฮ็ดเลาะให้เลาะนาเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำสู่ลูกสู่เต้ากินนี่ล่ะค่ะเนาะค่ะ มื้อนี้สินค้าเฮาดีแล้วเนาะค่ะบัดนี้เฮาสิมาเบิ่งว่าเฮาเฮ็ดจังใดเฮาจังค่อยสิมีรายได้เนาะค่ะเนาะ